สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irida For Fun แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น map Skinwalker กันนะคะทุกคนก็คือแบบเนี้ยเราจะต้องปกป้องฐานทัพของเราโดยไม่ปล่อยให้ Skinwalker เนี่ยเข้าไปในฐานทัพนะคะ Skinwalker มันก็จะแบบ มีข้อสังเกตแบบไม่เหมือนคนปกติเนี่ยอย่างเช่นไอ้นี่เนี่ยวิ่งเร็วไอ้นี่ก็เป็นผู้ชายท้องโอเมก้าเหรอ ไอ้นี่ก็พิการหรือไง ไปจ้าหมู ฐานทัพเราไม่มีคนพิการนะจ๊ะ คนนี้ก็ลิ้นยาวนึกว่าผีปอบ โอเคคนอื่นๆที่แบบเป็นประชาชนก็เชิญเข้าไปได้ค่ะ ส่วนในพวกที่เป็น skinwalker ก็ยิงมัน นี่ไอ้นี่ ชาติที่เราเกิดเป็น The Flash แล้วไงเหรอ เราต้องคอยเช็คเวลาด้วยนะคะ เราจะได้ลงไปเก็บศพ นี่ไอ้นี่ก็เป็น The Flash ไอ้นี่ก็หน้าตาพิลึกพิกล อันนี้ปกติ พอเวลามันใกล้นี่เราแบบเราก็จะได้แบบ รีบลงไปเก็บนะคะ เพื่อ เราจะได้เอาศพของ skinwalker เนี่ยมาขายแล้วมันก็จะได้เงินนะคะ
มาเอา มาเอาข้างนอก
รีบกลับมานะ นี่คนนี้ว่าโอ้โหแล้วมันจะมีข้ออย่างหนึ่งเลยนะทุกคนที่แบบทำให้แบบหัวร้อนมากก็คือแบบ เวลาแบบเราจะยิงใช่ไหมมันก็ชอบมีแบบไอ้พวกประชาชนมาบังคือแบบเป็นอะไรกันคือแบบอยากตุยกันหมดเหรออยากตุยกันหมดฐานทัพเหรอ จะมาบังทำไมงง งงนะ เราก็ต้องเก็บไอ้พวก skinwalker นะคะมาขายแต่ตอนเนี้ยคือ lag เนี่ย lag มากแล้วกลัวมันจะมืดก่อนไง โอ้ย ฟึบ ฟึบ ครบแล้วครบแล้ว ไม่ทำไมเวลามันช้าเกินอ่ะ เดี๋ยวพวก skinwalker มันจะหลุดเข้าไปเปล่า เอามืดพอดีโอเค เราจะเฉียงตรงนี้นะคะเลาะสะพานไปเพื่อเอาชีวิตรอดจากไอตัวดำๆนะ อันนี้จะเป็น EP แรกนะคะไม่รู้แบบ อาจจะมีเป็นแบบ EP 2 EP 3 อะไรอย่างนี้แต่ว่ายอมรับเลยว่าแบบถ่ายคลิปแบบนี้แล้วแบบมันถ่ายนานมากอะทุกคน ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้อะเพราะว่าแบบนี้มันต้องเล่นนานนะคะกว่าจะครบ10วันอะทุกคนคือเราถ้าเราจะชนะเราต้องเล่นให้ครบ10วัน นั่นแหละ โอเคแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อ bandage แล้วก็กระสุนนะคะ เราควรพก bandage ติดตัวไว้เพราะเวลาแบบเราไปเก็บพวก skinwalker ที่มันตุยเย่แล้วใช่ไหมแล้วแบบ ถ้ามันมืดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบถือ bandage ไว้เพราะว่า เผื่อแบบไอ้พวกตัวดำมันจะแบบมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รอดนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเช้าก่อนนะคะทุกคน โอเคทุกคนเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ออกไปลุยนะคะ วันนี้วันที่2แล้ว ลุย เราจะชอบแบบยืนยิงบนรถถังทุกคนเพราะว่าแบบมันเล็งได้ดีมาก อันนี้คลายมาเลยเป็นเด็กเบบีเลย ก็ยิงสิครับรออะไร อันนั้นก็เดินกลับหลัง แต่ละตัวที่ต้องเจอเนาะโอ้ย ใกล้จะถึงเวลาที่เราต้องลงไปเอาพวก skinwalker แล้ว โอเคลงไปเอาเลย มา คือแบบเราไม่รู้นะคะ คือแบบเนี้ย คือเราอะเล่นคนเดียวใช่ไหมเราก็ต้องคอยกะเวลานะทุกคนเราจะไม่สามารถแบบ มันแบบถ้าเกิดว่าเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถแบบเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยยิงก่อนระหว่างที่เราลงไปเก็บพวก skinwalker นะคะแต่อันนี้เรามาคนเดียวเนาะเราก็ต้องแบบ เอาชีวิตรอดคนเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย skinwalker เข้าไปยังยังไม่เข้านะโอเค อย่าให้มันเข้าไปเด็ดขาด โอเค นี่นะคะ คืนแรกมันจะไม่มีตัวดำเลยทุกคนแต่คืนที่สองเนี่ยคืนที่สองต้นไปเนี่ย มันก็จะมีพวกตัวดำออกมาเก็บศพแล้วนะคะ ไปกัน โอเคแล้วก็เอา พวก skinwalker ไปขาย ปึ๊บขายเยอะขายเยอะ ทุกคนแบบ คือมันจะมีช่วงหนึ่งใช่ปะที่แบบเราแบบเล่น Dead Rails นะทุกคนแต่แบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าอะไรรู้ปะ คือ Dead Rails อ่ะมันแบบมีฉัน คือแบบเรามีความรู้สึกว่า Dead Rails มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวรออัปเดตหน้านะคะได้ข่าวว่า Dead Rails จะอัปเดตเป็นแบบ ครั้งใหญ่ โอเค กระสุนพร้อม แล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินไปซื้อพวกกับดักนะคะเดี๋ยวเก็บเงินไว้ ซื้อเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของตัวพวกเราเองนะคะ เหมือนเดิมนะทุกคนเราก็ต้องรอเช้านะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปส่องว่าไอตัวดำๆที่เราหมายถึงมันหน้าตายังไงนั่นไง อยู่นั่นนะนี่ไอตัวนี้เลยมันก็จะเดินเหมือนผู้เฒ่าพี่แก่ แล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนคือแบบ เอาไปขายมันก็ได้ราคาดีแหละ แต่เวลาเล่นคนเดียวเราก็แบบไปบู๊กับมันไม่ได้ไง เออ ขายได้ราคาดีแต่ว่าเอาตรงๆเราก็ไม่ค่อยถูกกับมันหรอกคือแบบ ก็แบบเวลาจะไปบู๊ใช่ไหมแล้วแบบมันก็ชอบผมด้านหลังใช่ปะก็จะแบบทะเลาะกับมันอยู่เรื่อยนะคะ มันจะมีแค่สองตัวนะทุกคนเราต้องรอมาใกล้ๆแล้วเราจะเก็บไปขาย ไม่เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าแบบเราจะยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอเช้าก่อน เช้าแล้วทุกคน วันที่3ได้เวลาลุยนะคะ เราแบบเปรียบเสมือนรปภ.ของที่นี่ มาไอ้ skinwalker ตัวไหนมันจะมาสู้กับฉันได้ ไม่ว่าจะกี่ตัวกี่รูปแบบก็ไม่สามารถรอดพ้นสายตาฉันไปได้หรอกอย่า นี่ไอแบบ ไอมุกนี้นี่เจอมาบ่อยแล้ว ไอมุกแบบ จะไม่ให้สังเกตกันใช่ไหมล่ะมุกนี้นี่เจอบ่อยแล้ว ชอบแบบไม่เหลือให้เห็นด้านหลังอะ มันชอบไม่เห็นด้านหลังไม่รู้เป็นไรไม่รู้ มีไหนไหมไม่น่ามีละต้องรีบไปเอาพวก skinwalker นะคะก่อนที่มันจะมืด อุ้ยจะทันไหมเนี่ย รีบด่วนรีบด่วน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 ที่สุด รีบมาก ครบ อุ้ยลืมวางนี่ลืมวางกับดัก โอ้ยจะมี skinwalker หลุดเข้าไปไหมเนี่ย มันได้มาลองเล่นแล้วแบบมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ไป ขาย skinwalker เก็บเก็บ แล้วก็เอาไปซื้อพวกกับดักนะคะทุกคนกระสุนนี่แบบ กระสุนนี่อยู่ได้ยาวๆ กับดักนี่สำคัญมาก ซื้อกระสุนสำรองสักหนึ่งอันละกัน แล้วก็ไปดูไอ้พวกตัวดำนะคะ ไอ้พวกตัวดำนี่ก็คือแบบวนเวียนอยู่ตรงนี้ นี่ คือถ้าเราลงไปบู๊อะคือแบบมันจะรุมเราเลยนะทุกคน แบบอย่าหาทำ รอเช้าเหมือนเดิมค่ะ เช้าทุกคน มาถึงวันที่ 4 กันแล้วนะคะทุกคน ไหน โอ้โห เรียงแถวกันมาเลย มาจ้าพร้อมต้อนรับ ผู้สกินวอล์กเกอร์ คือเวลาแบบยิ่งแบบวัน อุ้ย อันนี้ประชาชนเหรอ ขอโทษแล้วกัน ก็ไปฉีดโบท็อกอะไรมาวันนี้ล่ะ เฮ้ย มาฉีดอะไรตอนนี้ โอ้โห เขาก็คิดว่าสกินวอล์กเกอร์ดิ หุย หน้าตาพิลึกพิกล ไปทุกคนรีบลงไปเอาสกินวอล์กเกอร์เร็ว เฮ้ยทุกคนเราว่าไม่ทันแน่เลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก เกลียดมากอะ มันแหลกอะ แล้วมันจะไม่ทันไง ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ย โอเคทัน ไป เลาะริมสะพานนะคะ <coughs> เรามันวัยรุ่นเลาะริมสะพาน เราต้องเลาะริมสะพานอย่างนี้ ถึงทางแล้ว น่ะทุกคนแล้วเราก็ลืมวางกับดักตลอด ตลอด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคนช่วยคอมเมนต์เตือนด้วย ถึงแม้ว่าในตอนนี้เรายังจะไม่ได้โพสต์คลิปแล้วเราก็ยังไม่ได้แบบ เราจะยังไม่สามารถอ่านเมนต์ทุกคนได้แต่ก็แบบเมนต์กันมานะคะ ฟืบ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาเงินที่ได้ไปซื้อกระสุน กระสุน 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 คือคำแนะนำนะคะทุกคน คือแบบวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ย คือแบบไม่ต้องเก็บศพมาขายแล้วนะทุกคน คือแบบเรายิงเฉยๆเลย แค่ยิงพอให้แบบมันไม่ต้องเข้ามาในฐานอะ แต่วันอื่นๆเนี่ยคือต้องเก็บศพมาขายนะคะ เพราะแบบเราต้องเอามาซื้อแบนเนจ เอามาซื้อกระสุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าแบบวันที่ 9 วันที่ 10 คือมันจะชนะอยู่แล้ว ทุกคนไม่ต้องเก็บศพมาขายก็ได้นะ ทุกคนแบบแค่ยิงให้มันจบๆ เราจะได้ชนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีนั้นแล้วเราก็ผ่านเรียบร้อย โอเค เหมือนเดิมค่ะทุกคน รอเช้า โอเคทุกคนมาเช้าละมา รอบนี้จะไม่ลืมในการวางกับดัก กับดัก กับดักนะคะ ทุกคนไม่ใช่กับดัก เราจะไม่ลืมเป็นอันขาด วันนี้เราก็เดินทางมาถึงวันที่ 5 แล้วนะคะ พวก skinwalker มันก็จะอัปเกรดตัวเองให้ดูให้แบบไม่เนียน ให้ไม่เนียน แค่เพิ่มความเยอะเฉยๆนะ มันแบบปั่นประสาทเรานะคะ ถึงบอกไงทุกคนว่าแบบวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ย ไม่ต้องเก็บศพมาขาย เพราะว่าแบบมันจะเสียเวลาแล้วก็เสี่ยงด้วย แล้วก็ไม่พอนะ นอกจากว่า skinwalker ไอ้พวกที่มันแบบมาตอนกลางวันเนี่ย ตัวดำๆที่มันอยู่ในตอนกลางคืนน่ะ มันก็จะแบบเพิ่มขึ้นด้วยนะคะทุกคน ไป ลงไปเก็บเลย ไอ้นั่นปล่อยไว้ไม่ได้ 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 เฮ้ยเนี่ย แล้วมันก็ไม่สนใจอะไรกันเลยเนี่ย มันก็บังเนี่ย ประชาชน ปล่อยให้ตาย ตายกันไปเลยดีไหม ตายตายกันไปเลย ฉันจะไม่รักษาชีวิตพวกแกและไอ้พวกประชาชนเนี่ย โอ้ยแล้วมันก็ขยันแหลกเหลือเกิน ห่วย จะเข้าไปก็ช่างมัน ช่างหัวมันเลย ไม่ไหวแล้วเนี่ย เน็ตก็แบบ ไอ้พวกประชาชนก็ขยันบังหน้าจอเหลือเกิน แล้วมันจะเล็งยังไงล่ะเฮ้ย มี skinwalker ติดอยู่ตรงกับดักหนึ่งตัว สวยเลยครับทีนี้ คือบอกแล้วทุกคน คือกับดักนี่คือไอเทมสุด rare สุดหายากสุดสำคัญของผู้เล่นคนเดียวเวลาเล่นแบบนี้นะคะ คือใครที่แบบอยากเล่นแบบนี้แต่ว่าแบบไม่มีเพื่อนเล่นไม่ต้องกังวล ขอแค่คุณมีกับดักกับ bandage คู่ใจของคุณ คุณก็จะสามารถผ่านไปถึงวันที่ 10 ได้ นั่นแหละทุกคน กับดักมันดีมากนะทุกคน อุ๊ย ติดกับดักกันตั้งสามตัวเลยเหรอ ถามจริง เกินไป นี่ฉันแบบปล่อยให้พวกนั้นหลุดเข้ามาได้ไงเนี่ย ไม่ได้การละ ขาย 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 เก็บ เก็บ แล้วแต่ละตัวราคามันจะไม่เท่ากันด้วยนะทุกคน คือแบบ random ฟืบ โอเค แล้วก็เอาเงินไปซื้อกับดักอีกสามอัน เพราะว่ามี skinwalker ติดไปสามตัวนะคะ กระสุนยังไหวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู เราไปส่องไอ้พวกตัวดำๆดีกว่า เนี่ยทุกคนดูไอ้พวกตัวดำดิ เดี๋ยวนะ ดูพวกมันดิเนี่ย โหหน้าตา อยู่กันสี่ตัวเลยทุกคนมันมาเป็นแก๊งเลยนะคะทุกคน คือบอกแล้วว่าแบบมันจะเพิ่มจำนวนตามแบบวัน เห็นอย่างนี้อย่าคิดจะลงไปบู๊นะทุกคน อย่าคิดว่ามีแค่สี่ตัวอย่างนี้ก็ไหว อย่าคิด เพราะว่าตอนนี้มันจะมีแค่สี่ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปบู๊แล้วก็มันจะเพิ่มมาเป็นสิบสิบตัวเลยอะทุกคน คือแบบเตือนไว้ก่อนเพื่อความหวังดี รอเช้า เช้าวันที่ 6เจอกัน โอเคทุกคนเช้าแล้ว ได้เวลาวางกับดักที่เราซื้อมา ตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาถึงวันที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันเวลาเริ่มเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ พวก skinwalker ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็โหดขึ้นเรื่อยๆ แต่ความเนียนนี่ไม่พัฒนาเลยสักนิด ไป อันนี้อะไร อันนี้ลอยได้ อันนี้ปกติ อันนี้ไม่มีตัว อันนี้หน้าตาน่าเกลียดเวอร์ อันนี้ก็บินได้ อันนี้ก็น่ากลัวเกิน อันนี้ก็เยอะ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 เต้นสามช่าอยู่แล้วพี่ มันไม่ใช่เรื่องไหม โอ้โห โอ้โห The Flash The Flash ยักษ์ ไม่ใช่ มันเป็น The Flash อะไรตอนนี้ เฮ้ย มีคนปั๊มเรา ไม่ได้ รับไม่ได้ เกมของก๊อปนี่ดู ดันจะบิน ปัง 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 เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ติดกับดักอยู่ดีนะคะทุกคน รีบเก็บ skinwalker แล้วเอาไปขายกันดีกว่า 90 โอเค กลับเลย คือถ้าเกิดว่าแบบเรามีแบบพวกกับดักเราก็จะแบบสบายใจหน่อยว่าเออกับดักมันจะช่วยแบบให้ skinwalker มันติดอยู่ตรงนั้นนะคะปึ๊บทุกคนอาจจะงงว่า เอ้า แล้วเดินดีๆไม่ได้หรอทำไมต้องถือ bandage ไปด้วย คือถ้าสมมุติว่าแบบไอตัวดำมันลงมันวาร์ปมาบู๊เราข้างหลังแบบ มาชาร์จเราข้างหลังอย่างเงี้ยเราก็จะชุบตัวเองทันไงทุกคน แบบเลือดลดกระทันหันอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบเพิ่มเลือดให้ตัวเองทัน ตอนนี้เหลือกับดัก 5 อันเหมือนเดิมโอเค กระสุนยังไหวครับ โอเค แต่ซื้อสำรองไปสักอันก็ยังดีฟึบ คือแบบเอาจริงๆป่ะเรารู้สึกว่าแบบ ปืนใหญ่กับไอ AI Scope อะไรนั่นอะคือแบบไม่ได้มีความสำคัญเลย ไอ AI Scope ไอเนี่ย AI Scope เนี่ยคือแบบ คือเราก็ไม่ได้โง่ถึงขั้นแบบจับ skinwalker ไม่ได้ไง มันแบบอาจจะแบบ ไม่เสริมไม่แบบไม่เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเผลอปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบมองไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเผลอนะคะ แต่ว่าเราก็จะแก้ปัญหาโดยการติดกับดักไง แล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยคือแบบเรารู้สึกว่าแบบมันไม่คือแบบไม่รู้นะว่าแบบแต่ละคนจะมองว่าคุ้มไหมแต่ละสำหรับเราเราว่า มันก็คุ้มแต่ว่าแบบ เราว่าเราก็สามารถช่วยตัวเองได้อะแล้วอีกอย่างมันก็จะมี cooldown ด้วย โอ้โห ทุกคนดูดิมาเป็นแก๊งอือหือยืนเป็นเพื่อนซีกันเลยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเยอะมาก เจอกันวันที่7ค่ะทุกคน วันที่7มาถึงแล้วทุกคนได้เวลาไปบูพวก skinwalker ไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น skinwalker แบบ จะเป็นใครเป็นรูปแบบไหนก็มาเลยค่ะพร้อมต้อนรับ โอ้โห พี่ซ่อนไข่ไว้ด้านล่างนะอันนี้ก็ปอบ แต่ละคนเนาะโอ้โหมียักษ์มา2ตัวเลย มาทำไมโอ้ย มาใกล้ๆ ไปเก็บศพ กับดักรออยู่ข้างหลังจ้ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าแบบอุ้ยจะไม่ได้รับสิทธิการโดนยิง ไม่ต้องกลัวค่ะข้างหลังเรามีบริการกับดักพิเศษสำหรับผู้ที่รอดพ้นเราไปได้นะก็จะได้รับโปรโมชั่นกับดัก ฟึบอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยน่าจะเก็บยักษ์มา2ตัว โอ้ยไม่ต้องเลือกละเวลาจะหมดละ ไปทุกคนกลับโอ้ยนั่นไงมี skinwalker ติดอยู่ตัวนึง ไป โอเคทุกคนเรามาถึงฐานแล้ว อันนี้ก็จะเป็น แล้วก็ขายนะคะ แล้วเหมือนเดิมทุกคนเราก็ต้องซื้อกับดักมา1อันเพราะว่ามี skinwalker ไปติดอยู่1ตัว <coughs> ปึ๊บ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  ไป กระสุนยังไหว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคืนที่ 7 แล้วทุกคน ยังไหว ซื้อสำรองหนึ่งอัน รอเช้าค่ะ ทุกคนเราเดินทางมาถึงวันที่ 8 แล้ว อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบจะเดินไปยิงเลย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องติดกับดักก่อน พวกนี้มันร้าย สกินวอล์กเกอร์ก็นับวันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เราว่าเราไม่ต้องเก็บศพมาขายแล้วแหละ เราก็รอให้ผ่านอย่างเดียวเลยละกัน เอานะ เป็นอะไรกันชอบฉีดโบท็อกซ์เนี่ย จะฉีดกันทำไม ฉีดแล้วมันงงเนี่ยว่าใครเป็นสกินวอล์กเกอร์ใครเป็นคน ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงคืนที่ 8 แล้วนะคะ ก็คือมืดแล้วเราก็ต้องกลับมาแล้ว แล้วก็เราก็มาซื้อกระสุนตุนไว้เยอะเพื่อรองรับไอ้พวกสกินวอล์กเกอร์ในวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 นะคะทุกคน กับดักไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง โอเคทุกคนรอเช้าวันที่ 9 นะคะ โอเคทุกคนเช้าแล้วพร้อมลุยวันที่ 9 มาทีเดียวกัน 3 ตัวเลย อื้อหือ ปึ๊บปึ๊บ มา พร้อมลุย แหลกมาก โอเคเข้าฐานเลยดีกว่าทุกคน นั่นไง มีสกินวอล์กเกอร์ติดอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว ไปไปไป คืนนี้มันโหด โอเคทุกคนเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปซื้อกระสุนเพิ่ม เพราะเราอย่าจบกันที่วันที่ 9 อย่าลืมว่ามันมีวันที่ 10 ด้วย แล้วก็อีกอันนึง เพราะว่ามีสกินวอล์กเกอร์ติดไปหนึ่งอัน เราก็ต้องซื้อทดแทนนะคะทุกคน งั้นวันที่ 10เจอกัน โอเคทุกคนเราก็เดินทางมาถึงวันที่ 10 วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะต้องสู้รบปรบมือกับไอ้พวกสกินวอล์กเกอร์พวกนั้นนะคะ ก่อนอื่นขอเอากับดักมาวางก่อน ไปลุย โอ้โห ยังไม่ทันถึงรถบรรทุกเลย มากันโอ้โห เยอะมากอะลุย ปกติ ปกติ ไม่ปกติ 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 อันนี้ก๊อปฉันก๊อปฉันหลายตัวจัง มืดพอดี คืนสุดท้ายทุกคนเราก็จะชนะแล้วนะคะทุกคน ไป บอกแล้วทุกคนไม่ต้องไปเสียตังค์เติม ไม่ต้องไปแบบ อุ๊ยเราต้องแบบซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อปืนยงปืนใหญ่ซื้อ AI Scope ไม่ต้องแค่มีบอกแล้วแค่มีผ้าพันแผลคู่ใจกับดัก 5 อัน แล้วก็สามารถรอดพ้น 10 คืนนี้ไปได้นะคะทุกคน นี่ โอเคทุกคนใกล้จะเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะมารอชนะไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน จะไปเฉลิมฉลองกับพี่ดำข้างนอก พี่ดำอยู่ไหนเอ่ย ยังไม่เห็นพี่ดำเลย นี่ไง นี่ไงทุกคนเราชนะแล้ว นี่เลย คือทุกคนอาจจะงงนะคะว่า เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆนะภาพนี้ มันคือแบบเหมือนในเดนเรียวเลยใช่ไหม ใช่ค่ะแบบนี้ทำมาจาก ก็เหมือนแหละไม่อยากใช้คำว่าก๊อปอะก็เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากเดดเรียวนะทุกคนก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Irida For Fun นะคะ ทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะตามไปล้างแค้นแกฝากไว้ก่อนเถอะ